สวัสดีค่ะ วันนี้ 29 นะคะ เมษา 2564 แล้วค่ะ เร็วนะคะ เดี๋ยวก็ครึ่งปีแล้วค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่ารู้จักธรรมะไหม ธรรมะก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นอย่างนี้ นึกแล้วว่าใครจะทำอะไรใครได้ ไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะลองคิดดูนะคะ ถ้าใครจะทำอะไร ก็เพราะอะไรคะ เพราะว่าต้องการจะทำอย่างนั้น ก็ทำอย่างนั้นนะคะ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าแม้นตั้งใจจะทำอย่างนั้น แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ได้ หรือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างนั้นนะคะ แต่พอถึงเวลาก็ทำอย่างที่เราไม่ได้เคยคิดเลยนะคะ นี่แหละธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา แล้วเกิดเพราะเหตุปัจจัยค่ะ แต่ละคนก็มีเหตุมีปัจจัยที่ต่างกันไงคะนะคะ แล้วก็มีการสะสมอุปนิสัยก็แตกต่างกันไป ก็ทุกคนก็รักตัวเองไงนะคะ ไม่รู้ว่าไม่มีเรา ก็เลยทำชั่วได้ก็เพื่อตัวเองเนี่ยแหละนะคะ มีชีวิตอยู่ เดี๋ยวก็ผ่านไปแล้วค่ะ ทุกวันทุกขณะ คิดดีพูดดีทำดี ก็ไม่พอค่ะ ต้องฟังพระธรรมด้วย ไม่นั้นก็คิดเองอะนะคะ ฟังค่ะและคิดตาม มีผู้สอนที่ประเสริฐมากที่สุดแล้วค่ะ มีบุญแล้วนะคะ ที่ได้ฟังมาศึกษาธรรมะกันนะคะ สวัสดีค่ะ